หลังจากที่ไมยราพได้ลักพาตัวพระรามมาขังไว้ที่เมืองบาดาล หนุมานจึงตามไปที่เมืองบาดาล แล้วเขาก็มาพบกับด่านตรวจตราที่เมืองบาดาล โดยจะมีตาชั่งน้ำหนักของพวกทหารยักษ์ไว้คอยตรวจตาเฝ้าดูแลอยู่เป็นประจำ เพื่อป้องกันผู้ที่จะลักลอบเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต หากมีศัตรูคู่อาฆาตลักลอบเข้ามา พวกทหารยักษ์หน้าด่านก็จะรู้ได้ในทันใด หนุมานจึงใช้กลอุบายแปลงกายเป็นใยบัวเล็กๆ แล้วติดไปกับสไบของนางพิรากวน ถึงคราวนางพิรากวนขึ้นตาชั่งที่หน้าด่านบ้าง ตาชั่งเกิดได้หักพังลงมา พิรากวนตกใจมากเมื่อตั้งสติได้ นางจึงใช้กลอุบายบอกกับทหารยักษ์ไปว่าตาชั่งนี้มันใช้งานมายาวนานนับปี มันก็เลยต้องหักเสื่อมพังเป็นธรรมดาบ้างแหละท่าน พวกทหารยักษ์ที่หน้าด่านเมื่อได้ฟังนางพูดกลับเชื่อในคำพูดของนางพิรากวนโดยสนิทใจ ทำให้หนุมานสามารถลักลอบเข้ามาในเมืองบาดาลได้สำเร็จ ติดตามไว้รับชมเรื่องสนุกๆในช่องทางนี้ได้เลยครับ